คู่รักเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกแล้วล่ะค่ะ ลือสนั่นนักร้องดังท้องก่อนแต่งหรือเปล่า เตรียมสละโสดอีกคู่แล้วล่ะค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้สำหรับนักร้องสาวสุดแซ่บอย่างลำยอง หนองหินห่าวที่ล่าสุดเจ้าตัวเริ่มทยอยลงรูปพรีเวดดิ้งหวานกับว่าที่เจ้าบ่าวอย่างเดชา ชาสงวน บุตรชายคนดังท้องถิ่นอีสาน ดีกรีระดับครูดนตรี เคยเล่น backup ให้กับไผ่พงศธร แชมป์เป่าแคนประเทศไทย ครอบครัวทำธุรกิจเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน มีโรงงานที่ใหญ่โตมากๆค่ะ เรียกได้ว่าหวานกันก่อนแต่งจริง เรียกน้ำย่อย สำหรับนักร้องสาวมากความสามารถอย่างลำยอง น้องหินห่าวเจ้าของเพลงฮิตอย่างเพลงเอาผัวไปเทิร์น จีบเอาสิคะ ประสาซ้ำผัวเป๊ะเวอร์ น้องสิไปเฮ็ดให้เบิดสุยา หอยกิบกี้ ผู้สาวบ้านหนองหินห่าว ผู้สาวรถแห่ อายสิบ่เชื่อ และยังมีอีกหลายเพลงเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับนักร้องหมอลำสาวที่มีลุคสวย ผ่านเป็นการหมอลำมาก่อนเข้าสู่วงการแบบเต็มตัว เป็นเครื่องการันตีว่าการร้องเล่นเต้นลำนั้น โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ถ้ามีงานติดต่อมาอย่างมากมายกันเลยทีเดียวกับล่าสุดนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทางคู่ด้วยค่ะสำหรับหมอรำสาว แต่ที่ทำให้หลายคนนั้นจับตามองอย่างมากก็คงจะเป็นการประกาศแต่งงานแบบสายฟ้าลั่นนั่นแหละค่ะว่า เองงานนี้เป็นเพราะว่าท้องหรือเปล่าถึงทำให้ต้องแต่งกัน แต่งานที่จะเป็นยังไงคงต้องรอทั้งคู่ออกมาอธิบายให้ได้ฟังกันเพิ่มเติมค่ะทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางคู่ด้วยค่ะ